5 เรื่องจริงของ PRADA ที่คุณอาจพลาดไปกับ Praew Sound Hub Ep.4 เชื่อว่า PRADA น่าจะเป็นแบรนด์โปรดของใครหลายคนที่มีจุดกำเนิดมาจากหนึ่งใน 4 เมืองแฟชั่นอย่างมิลานประเทศอิตาลีโดย Mario Prada เมื่อปี ค.ศ. 1913 แต่ยังมีเรื่องน่าทึ่งอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เช่น ไอเทมเปิดตัวของ PRADA ไม่ใช่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่เราเห็นในทุกวันนี้ แต่เป็นอุปกรณ์การเดินทาง กางเกงว่ายน้ำ และบรรดาเครื่องหนังต่างๆ กระเป๋ารุ่นแรกเกิดจากแนวคิดแหวกขนบของมิวเซีย พราดา หลานสาวที่มารับช่วงต่อกิจการ โดยเธอได้ออกแบบกระเป๋าใบแรกของแบรนด์ในดีไซน์ backpack ที่มีชื่อว่าเวล่า โดยใช้ผ้าไนลอนเป็นวัสดุหลัก แม้จะขัดแย้งกับแฟชั่น luxury ในอุดมคติของคนในสมัยนั้น แต่สุดท้ายกาลเวลาก็พิสูจน์ว่าเธอคิดถูก ในปัจจุบันกระเป๋าไนลอนกลายเป็นไอเทม iconic อย่างรุ่น Re-Edition ที่นำมา remodel ใหม่ อีกทั้งยังใช้ผ้าไนลอนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะรีไซเคิลมาจากขยะพลาสติกใต้ท้องทะเล โทรศัพท์ของคนเก๋ PRADA เคยจับมือกับบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่อย่าง LG เพื่อผลิตโทรศัพท์ LG Prada ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันสามารถสไลด์หน้าจอได้ The Great Gatsby 2013 ครั้งหนึ่ง PRADA เคยอยู่เบื้องหลังภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ได้นักแสดงนำระดับตำนานอย่างโทบี้ แม็กไกวร์ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ แครี มัลลิแกน และโจเอล เอ็กเกอร์ตันมาแสดง ซึ่งแบรนด์เป็นผู้รับผิดชอบเครื่องแต่งกายตลอดทั้งเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสูทของผู้ชายหรือเดรสสุดหรูของผู้หญิง แถมเรื่องนี้ยังได้รับรางวัล Best Costume Design จากออสการ์อีกด้วย PRADA มีร้านเบเกอรี่ที่ชื่อว่า Pasticceria Marchesi ซึ่งนอกจากแฟชั่นแบรนด์ลูกที่แตกลายออกมาอย่าง Miu Miu Church และ Cachou แล้ว PRADA ยังเทคโอเวอร์ร้านขนมเก่าแก่ที่เปิดมาตั้งแต่ปี ค.ศ. 1824 เพื่อสร้าง community ให้คนรุ่นใหม่ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดครีเอทีฟกัน ปัจจุบันกิจการขยายใหญ่โตขึ้นมีทั้งหมด 3 สาขาในอิตาลีและ 1 สาขาใจกลางลอนดอน เป็นยังไงคะ 5 เรื่องจริงของ PRADA ที่มีความน่าทึ่งหลากมิติไม่น้อย ส่วน Praew Sound Hub EP ต่อไปจะมีเรื่องสนุกๆอะไรมาบอกเล่ากันอีก ต้องรอติดตามนะคะ